สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การคุยเจาะลึกกันวันนี้นะคะ กับคำถามที่เอ่อหลายคนน่าจะสงสัย Bitcoin กับเงินเฟ้อเนี่ย ตกลงแล้วมันช่วยได้จริง ๆ หรือเป็นแค่กระแส
ครับ สวัสดีครับ
โดยเฉพาะช่วงหลังๆนะคะ ที่เราเห็นเงินเฟ้อสูงขึ้น แต่เอ๊ะราคา Bitcoin มันก็ดูแกว่งๆผันผวนซะเหลือเกิน วันนี้เราจะมาลองขุดคุยข้อมูลกันค่ะ จากหลายๆ มุมเลยว่า Bitcoin เนี่ยมันมีกลไกอะไรที่เอ่อที่เขาว่ากันว่าสร้างมาเพื่อสู้เงินเฟ้อแล้วทำไมในชีวิตจริง มันดูไม่เป็นแบบนั้นเสมอไป แล้วบทบาทจริง ๆ ของมันคืออะไรกันแน่คะ
ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ แล้วก็ซับซ้อนด้วยนะ คือมันมีทั้งหลักการที่ออกแบบมากับพฤติกรรมที่เราเห็นในตลาดจริง ๆ ซึ่งเอ่อบางทีมันก็ดูขัดแย้งกัน เดี๋ยวเราจะค่อยๆมาดูกันครับ จากแนวคิดพื้นฐาน ข้อเท็จจริง แล้วก็พวกข้อโต้แย้งต่างๆนะครับ จะได้เห็นภาพรวมชัดขึ้น
โอเคค่ะ งั้นก่อนจะไป Bitcoin ขอเริ่มที่ต้นเรื่องก่อนเลย เงินเฟ้อเนี่ยค่ะ เอาแบบง่ายๆเลย มันคืออะไร แล้วทำไมเราต้องสนใจมันคะ
ครับเงินเฟ้อพื้นฐานที่สุดเลยนะครับ คือการที่เอ่อค่าเงินมันลดลงเมื่อเวลาผ่านไปทำให้ราคาสินค้าบริการต่างๆ โดยรวมมันแพงขึ้น
อ๋อ
ข้อมูลจากหลายแหล่งก็อธิบายคล้ายๆกันแบบนี้ครับ ถ้าให้เห็นภาพง่ายสุดก็คือ เงินเท่าเดิมที่เรามีเนี่ยซื้อของได้น้อยลงเรื่อย
มีตัวอย่างไหมคะ แบบให้เห็นภาพชัดๆเลย
ๆ ได้ครับ นึกถึงอาหารจานโปรดอย่างข้าวกะเพราไก่ก็ได้ครับ เอ่อมีข้อมูลจากงานวิจัยบอกว่าสมัยก่อนอาจจะจานละ ยี่สิบห้า บาท ถ้ามีเงิน หนึ่งร้อย บาทก็ซื้อได้ตั้ง สี่ จาน
ใช่ค่ะ สมัยก่อนถูกมาก
ครับ แต่พอเงินเฟ้อราคาขึ้นเป็นจานละ ห้าสิบ บาท เงินร้อยบาทเท่าเดิมเนี่ยกลับซื้อได้แค่ สอง จานเอง
โห หายไปครึ่งหนึ่งเลย
ครับ หรือถ้าเป็นของต่างประเทศอย่างโค้กเนี่ย เมื่อก่อนนู้นนู้นห้าสิบ ปีก่อนราคาแค่ห้าเซนต์เอง เดี๋ยวนี้ก็หลายดอลลาร์แล้ว นี่แหละครับผลกระทบตรงๆเลยกำลังซื้อเราลดลง
แล้วสาเหตุหลักๆล่ะคะ ที่ทำให้ค่าเงินมันลดลงแบบนี้
ตรงมาเรื่อง Bitcoin ด้วย ก็คือการที่รัฐบาลหรือธนาคารกลางพิมพ์เงินเพิ่มเข้ามาในระบบเศรษฐกิจมากเกินไป
พิมพ์เงินเพิ่ม
ครับ อาจจะเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจหรือแก้ปัญหาหนี้สินอะไรก็ว่าไป พอมันมีเงินในระบบเยอะขึ้น ค่าของเงินแต่ละหน่วยมันก็มีแนวโน้มลดลง อันนี้ตามหลักเศรษฐศาสตร์เลย ซึ่งข้อมูลหลายที่อย่างกรุงเทพธุรกิจ หรือมเฉลิมกาญจนาก็ชี้ประเด็นนี้ครับ นี่เป็นจุดที่ทำให้บางคนเริ่มมองหา เออทางเลือกอื่นไหมในการเก็บรักษามูลค่าความมั่งคั่ง
โอเค เข้าใจเรื่องเงินเฟ้อแล้วค่ะ ผลกระทบมันชัดเจนมาก ทีนี้มาถึงพระเอกของเรา Bitcoin มันถูกออกแบบมาเพื่อแก้เกมเรื่องเงินเฟ้อนี้ยังไงคะ ตรงนี้แหละที่หลายคนยังสงสัย ว่าเอ๊ะ มันมีดีอะไร ทำไมถึงมองว่าต่างจากเงินทั่วไป
ครับ Bitcoin เนี่ยมันมีกลไกหลักๆ ที่เอ่อฝังอยู่ในโค้ดของมันตั้งแต่แรกเลยนะครับ ซึ่งออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์เรื่องนี้โดยเฉพาะเลย ลองดูทีละส่วนนะครับ ข้อมูลที่เราสำรวจมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น techsource coins dot co dot th หรือ Coinbase ก็ชี้ไปทางเดียวกันหมด อย่างแรกเลยสำคัญที่สุดคือจำนวนจำกัดครับ fixed supply
จำนวนจำกัด
ใช่ครับ Bitcoin ถูกโปรแกรมไว้เลยว่าจะไม่มีวันถูกสร้างเกิน ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญ
ไม่มีเกินนี้
ไม่มีเกินครับ ไม่ขาดไม่เกิน แล้วก็ไม่มีใครไปเปลี่ยนกฎนี้ได้ง่าย ๆ ด้วย ซึ่งมันต่างจากเงินที่เราใช้กันอยู่ที่ธนาคารกลางเอ่อสามารถตัดสินใจพิมพ์เพิ่มได้ตามสถานการณ์หรือนโยบายรัฐบาล แนวคิดเรื่องจำนวนจำกัดเนี่ยเชื่อกันว่ามาจากคนที่สร้าง Bitcoin ที่ใช้ชื่อว่าซาโตชิ นากาโมโตะนะครับ เขาต้องการสร้างระบบที่เอ่อเลียนแบบความหายากของทองคำอะครับ ป้องกันการด้อยค่าจากการผลิตเพิ่มได้เรื่อยๆ
หมายความว่าไม่ว่าจะยังไงก็จะมี Bitcoin แค่ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญเท่านั้น ไม่มีเซอร์ไพรส์พิมพ์เพิ่มเหมือนเงินบาทเงินดอลลาร์
ถูกต้องครับ นั่นคือการออกแบบพื้นฐานเลย แล้วมันก็เชื่อมกับกลไกที่ สอง คือการออกเหรียญใหม่ที่คาดการณ์ได้ แล้วก็ลดลงเรื่อยๆ หรือที่เรียกว่า halving
halving
ครับ ระบบ Bitcoin มันจะปล่อยเหรียญใหม่เข้าระบบในอัตราที่ลดลงครึ่งหนึ่ง ทุกๆ ประมาณ สี่ ปี กระบวนการ halving เนี่ยทำให้เราทุกคนคำนวณได้เลยว่า ในอนาคตจะมี Bitcoin หมุนเวียนในระบบประมาณเท่าไหร่ มันต่างจากการพิมพ์เงินของรัฐบาลที่อาจจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา หรือแม้แต่การขุดทอง ที่เราไม่รู้ว่าจะเจอแหล่งใหม่เมื่อไหร่ ปริมาณเท่าไหร่
อ๋อ คือมันคาดเดาได้ชัดเจนกว่า
ชัดเจนกว่ามากครับ ทำให้ Bitcoin มีอัตราการเพิ่มของปริมาณ หรือถ้าเทียบก็คืออัตราเงินเฟ้อของตัวมันเองเนี่ยลดลงเรื่อยๆ จนเข้าใกล้ศูนย์ในที่สุด
ฟังดูเป็นระบบที่ควบคุมตัวเองได้ดีนะคะ แล้วมีอะไรอีกไหมคะ
มีครับ กลไกสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันคือ การกระจายศูนย์ หรือ decentralization
กระจายศูนย์
ครับ Bitcoin ทำงานบนเครือข่ายคอมพิวเตอร์ทั่วโลก ไม่มีหน่วยงานกลาง ไม่มีองค์กรไหนมาคุมทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นธนาคารกลาง รัฐบาล หรือบริษัท การจะเปลี่ยนกฎอะไรเนี่ยต้องได้รับความเห็นชอบจากผู้ใช้งานส่วนใหญ่ในเครือข่าย ซึ่งทำให้มันเอ่อทนทานต่อการถูกควบคุมหรือแทรกแซงได้ยาก ต่างจากระบบการเงินปัจจุบันที่อำนาจตัดสินใจมักจะรวมศูนย์อยู่ที่หน่วยงานไม่กี่แห่ง
พอเข้าใจกลไกทั้ง สาม อย่างนี้แล้วก็พอจะเห็นภาพแล้วค่ะว่าทำไมถึงมีคนกลุ่มหนึ่งเชื่อมั่นว่า Bitcoin เนี่ยคือคำตอบของการป้องกันความเสี่ยงจากเงินเฟ้อ หรือที่เรียกว่า inflation hedge เพราะมันทั้งจำกัดมีกติกาชัดเจน แล้วก็ไม่มีใครคุมได้ง่าย
ใช่เลยครับ แนวคิดนี้มีคนสนับสนุนเยอะ แล้วก็มักจะถูกอธิบายผ่านมุมมองเหล่านี้ครับ อย่างแรกเลยที่นิยมสุดคือเปรียบเทียบกับทองคำดิจิตอล Digital Gold
ๆ ทองคำดิจิทัล
ครับ คือมองว่า Bitcoin มีคุณสมบัติคล้ายทองคำคือหายาก ทนทาน แบ่งย่อยได้ แต่ที่เหนือกว่าคือมันอยู่ในรูปแบบดิจิทัลทำให้พกพา จัดเก็บ หรือโอนย้ายข้ามโลกเนี่ยง่ายและเร็วกว่าทองคำแท่งเยอะมาก ผ่านอินเทอร์เน็ต
เหมือนมีทองคำอยู่ในมือถือเราเลย
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วก็อีกมุมที่น่าสนใจคือ มอง Bitcoin เป็นเหมือนทางหนีไฟ หรือเรือชูชีพ Safe Haven หรือ Lifeboat
เรือชูชีพยังไงคะ
คือเหมือนเป็นระบบการเงินสำรองหรือทางเลือกในยามที่ระบบการเงินหลัก หรือของประเทศไหนเกิดปัญหาร้ายแรง ค่าเงินเสื่อมค่าจนคนไม่เชื่อถือ ประชาชนในประเทศนั้นๆ อาจจะหันมาใช้ Bitcoin เพื่อรักษาความมั่งคั่ง หรือแม้แต่ใช้แลกเปลี่ยนแทนเงินสกุลท้องถิ่น เหมือนเป็นที่หลบภัยตอนวิกฤต
อ๋อ เป็นที่พักเงินเวลาเกิดปัญหา
ครับทำนองนั้นเลย ซึ่งก็มีหลักฐานเชิงประจักษ์จากประเทศที่เงินเฟ้อรุนแรงสนับสนุนแนวคิดนี้นะครับ มีข้อมูลว่าในประเทศที่เจอเงินเฟ้อสูงมาก ๆ อย่างเวเนซุเอลา ตุรกี หรือรัสเซียช่วงโดนคว่ำบาตรเนี่ย ราคา Bitcoin มักจะซื้อขายดันสูงกว่าราคาตลาดโลก
แพงกว่าที่อื่น
ใช่ครับ มีสิ่งที่เรียกว่าพรีเมียมเกิดขึ้น ซึ่งอาจจะสะท้อนว่าคนในประเทศเหล่านั้นยอมจ่ายแพงขึ้นเพื่อเข้าถึง Bitcoin เมื่อเขาหมดศรัทธาในเงินของรัฐบาลแล้ว
แสดงว่าในสถานการณ์วิกฤตจริง ๆ คนก็หันไปหามัน
มีสัญญาณแบบนั้นครับ แล้วก็สุดท้ายคือมุมมองระดับบุคคล อาจจะมองว่าแม้ Bitcoin ยังไม่ได้แก้เงินเฟ้อทั้งโลก แต่ก็อาจเป็นเครื่องมือป้องกันความมั่งคั่งส่วนบุคคลได้
หมายถึงช่วยรักษาเงินของคนที่ถือไว้ไม่ให้โดนเงินเฟ้อกัดกิน
ใช่ครับ อย่างน้อยก็ช่วยให้ทรัพย์สินส่วนหนึ่ง ไม่ได้ด้อยค่าไปตามเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นกับเงินปกติ
ฟังดูมีเหตุผลแล้วก็น่าสนใจมากเลยนะคะ แต่ว่าโลกความเป็นจริงมันก็ซับซ้อนกว่านั้นเนาะ พอมาดูสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ๆ ทำไมราคา Bitcoin มันถึงแกว่งตัวรุนแรงขนาดนั้นล่ะคะ แล้วทำไมบางช่วงที่เงินเฟ้อสูงๆเนี่ย ราคา Bitcoin กลับร่วงซะงั้น ตรงนี้ล่ะค่ะที่ทำให้หลายคนงงว่าตกลงมันกันเงินเฟ้อได้จริงไหม
ถูกต้องครับ นี่คือจุดที่ทำให้เรื่องนี้มันเอ่อซับซ้อนแล้วก็ถกเถียงกันเยอะมาก มีหลายประเด็นที่ท้าทายแนวคิดเรื่อง Bitcoin เป็น inflation hedge อย่างจริงจังเลย เรามาไล่ดูกันนะครับ ประเด็นแรกเลยชัดเจนที่สุด ความผันผวนสูงครับ high volatility ราคา Bitcoin มันขึ้นลงรุนแรงเร็วมากในเวลาสั้นๆ ซึ่งคุณสมบัติข้อนี้มันเอ่อมันขัดแย้งกับแนวคิดของการเป็นสินทรัพย์รักษามูลค่าที่ดี ที่ควรจะค่อนข้างนิ่งหน่อย
ใช่เลยค่ะ แค่ความผันผวนอย่างเดียวก็ทำให้ใช้งานจริงยากแล้ว
ครับ แล้วมันก็ขัดกับการเป็นหน่วยวัดมูลค่าที่ดีด้วย คงไม่มีใครอยากตั้งราคาสินค้าเป็น Bitcoin ถ้าพรุ่งนี้มูลค่ามันอาจจะเปลี่ยนไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
จริงค่ะ
ซึ่งหลายแหล่งข้อมูลก็เน้นย้ำเรื่องนี้ครับ แล้วมันก็นำไปสู่ประเด็นที่ สอง คือพฤติกรรมที่เหมือนสินทรัพย์เสี่ยงมากกว่าสินทรัพย์ปลอดภัย
เหมือนสินทรัพย์เสี่ยง
ครับ มีข้อสังเกตชัดเจนเลยว่า บ่อยครั้งราคา Bitcoin มันเคลื่อนไหวไปทางเดียวกับตลาดหุ้น โดยเฉพาะหุ้นกลุ่มเทค พอตลาดหุ้นตก Bitcoin ก็ตกตาม หรือพอมีสัญญาณว่าเฟดหรือธนาคารกลางสหรัฐจะขึ้นดอกเบี้ยเพื่อคุมเงินเฟ้อเนี่ย
ค่ะ
ราคา Bitcoin กลับร่วงลงซะอย่างนั้น ซึ่งพฤติกรรมแบบนี้มันเหมือนกับสินทรัพย์เสี่ยง ที่นักลงทุนจะเทขายเมื่อกลัวความเสี่ยง มากกว่าจะเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำที่คนมักจะวิ่งเข้าหาตอนวิกฤต
เอ๊ะ เดี๋ยวนะคะ ถ้ามันตกตอนเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยสู้เงินเฟ้อ นี่มันสวนทางกับไอเดียที่ว่ามันเป็นเครื่องมือสู้เงินเฟ้อเลยนี่คะ
นั่นเป็นข้อสังเกตที่สำคัญมากครับ แต่ว่าก็มีแนวคิดที่น่าสนใจจาก Liberator นะครับ เขาเสนอว่า Bitcoin อาจจะมีสถานะคู่ขนาน
สถานะคู่ขนาน
ครับ คือในภาวะปกติหรือเงินเฟ้อไม่รุนแรง มันอาจจะทำตัวเหมือนสินทรัพย์เสี่ยง แต่สถานะนี้อาจจะเปลี่ยนไปเป็นเครื่องมือป้องกันความเสี่ยงจริง ๆ ก็ต่อเมื่อเกิดภาวะเงินเฟ้อที่รุนแรงมากๆ แบบว่ารุนแรงจนระบบการเงินเดิมสั่นคลอน คนหมดศรัทธาในค่าเงินโดยสิ้นเชิง
อ๋อ เป็นไปได้ว่ามันยังไม่ถึงจุดวิกฤตขนาดนั้น เลยยังไม่แสดงคุณสมบัตินั้นออกมาเต็มที่
อาจจะเป็นไปได้ครับ ซึ่งก็เชื่อมโยงกับข้อจำกัดในการทำหน้าที่เงินอย่างสมบูรณ์ อย่างที่ เค เค พี Research เขาวิเคราะห์ไว้ เขาชี้ว่า Bitcoin ยังมีจุดอ่อนในการทำหน้าที่พื้นฐาน สาม อย่างของเงิน คือ หนึ่ง. สื่อกลางแลกเปลี่ยน ก็ยังมีปัญหาเรื่องรองรับธุรกรรมเยอะๆ ค่าธรรมเนียมบางทีก็สูง
ค่ะ
สอง. หน่วยวัดมูลค่า ก็อย่างที่บอกผันผวนสูง ใช้อ้างอิงราคายาก สาม. เครื่องรักษามูลค่า เค เค พี เขามองว่ามีจำนวนจำกัดอย่างเดียวไม่พอ มูลค่าจริง ๆ มันขึ้นกับความต้องการใช้งานด้วย ซึ่งยังต้องพิสูจน์กันยาว
นอกจากปัญหาเรื่องพฤติกรรมกับการใช้งานแล้ว มีความเสี่ยงด้านอื่นอีกไหมคะ
ๆ มีครับ คือความเสี่ยงด้านกฎระเบียบ และการยอมรับทางกฎหมาย
เรื่องกฎหมายนี่สำคัญเลย
ครับ อนาคต Bitcoin ยังขึ้นกับการตัดสินใจของภาครัฐในแต่ละประเทศ ว่าจะออกกฎหมายควบคุม จำกัด หรือถึงขั้นแบนหรือไม่ และในประเทศส่วนใหญ่ Bitcoin ก็ยังไม่ได้มีสถานะเป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายเหมือนเงินสกุลหลัก
แต่เรื่อง อี ที เอฟ ที่อเมริกาอนุมัติเหรอคะ อันนั้นช่วยได้ไหมคะ
อ่า อันนั้นเป็นข้อสังเกตที่ดีครับ การที่มี Bitcoin Spot อี ที เอฟ ในสหรัฐ แล้วมีสถาบันการเงินใหญ่ ๆ เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย ก็อาจจะช่วยลดความเสี่ยงด้านกฎระเบียบลงได้บ้าง เพราะทำให้การแบนหรือควบคุมเข้มงวดทำได้ยากขึ้น แต่ก็ยังมีอีกประเด็นที่น่าคิด คือปัญหาที่อาจจะเกิดจากระบบจำนวนจำกัดเอง
อ้าว ข้อดีกลายเป็นปัญหาได้หรอคะ
มีมุมมองแบบนั้นครับ คือบางคนตั้งคำถามว่า การมีปริมาณเงินจำกัดตายตัวเนี่ย อาจจะสร้างปัญหาอีกแบบในระยะยาว เช่น ถ้าเศรษฐกิจโลกโต แต่ปริมาณเงินไม่เพิ่มตาม อาจจะนำไปสู่ภาวะเงินเฟ้อซึ่งก็ไม่ดีต่อเศรษฐกิจเหมือนกัน แล้วการที่ไม่มีหน่วยงานกลาง ก็หมายความว่าไม่สามารถใช้นโยบายการเงินแบบยืดหยุ่น มาช่วยพยุงเศรษฐกิจตอนวิกฤตได้ เช่นทำ คิว อี ไม่ได้
กลายเป็นว่าข้อดีเรื่องจำนวนจำกัดอาจจะมีดาบสองคมในตัวมันเอง
เป็นมุมมองที่น่าสนใจครับ แล้วก็สุดท้ายที่ต้องยอมรับตามข้อมูลที่เห็น คือประสิทธิภาพในการสู้เงินเฟ้อจริง ๆ ในช่วงที่ผ่านมา มันยังไม่ชัดเจน ถ้าดูผลงานย้อนหลัง โดยเฉพาะช่วงปีที่เงินเฟ้อสูงๆทั่วโลกเนี่ย ราคา Bitcoin ก็ไม่ได้เอ่อไม่ได้บวกหรือรักษาค่าได้ดีกว่าสินทรัพย์อื่น ๆ อย่างสม่ำเสมอ ตามที่ทฤษฎีว่าไว้เลยครับ
โห ข้อมูลเยอะมากเลยค่ะ มีทั้งด้านที่ออกมาดี ด้านที่สนับสนุน แต่ก็มีข้อโต้แย้ง ความเสี่ยง แล้วก็พฤติกรรมที่ไม่ตรงปกเยอะเหมือนกัน สรุปแล้วเราควรจะมองเรื่อง Bitcoin กับเงินเฟ้อนี้ยังไงดีคะ ควรจะให้น้ำหนักกับด้านไหนเป็นพิเศษไหม
นี่คือความท้าทายเลยครับ เพราะมันไม่มีคำตอบสำเร็จรูปจริง ๆ สิ่งสำคัญคือต้องเข้าใจว่ามันมีมุมมอง หรือกรอบความคิดที่ต่างกันในการประเมิน Bitcoin เหมือนเรามองวัตถุเดียวกัน แต่คนละมุมก็อาจจะเห็นเป็นรูปทรงต่างกันได้
ค่ะ
อย่างแรกคือกรอบความคิดพื้นฐานต่างกัน เช่นนักเศรษฐศาสตร์กระแสหลักบางคน อาจจะมองว่า Bitcoin ไม่มีค่า เพราะไม่มีอะไรค้ำประกัน ไม่มีรัฐบาลรับรอง แต่ถ้ามองจากมุมของผู้สนับสนุน หรือคนที่เชื่อในแนวคิดแบบเอ่อเศรษฐศาสตร์สำนักออสเตรียน ที่ให้ความสำคัญกับเงินที่ไม่ถูกรัฐควบคุม เขาอาจจะมองว่า Bitcoin คือเงินโภคภัณฑ์ยุคดิจิทัล ซึ่งมันคนละระบบคิดกันเลย
อืม คนละมุมมอง
ครับ อย่างที่สองคือ ธรรมชาติของมันอาจเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ แนวคิดเรื่องสถานะคู่ขนานที่พูดไปตอนแรก ก็เป็นวิธีอธิบายที่ดีว่าพฤติกรรม Bitcoin อาจจะไม่ได้ตายตัว อาจจะเสี่ยงตอนปกติ แต่จะป้องกันความเสี่ยงตอนเจอวิกฤตเงินเฟ้อรุนแรงจริง
อ่า เข้าใจแล้วค่ะ คือมันอาจจะไม่ใช่สินทรัพย์ประเภทเดียว แต่เปลี่ยนบทบาทได้
ๆ เป็นไปได้ครับ ซึ่งก็นำไปสู่มุมมองที่ สาม คือ อาจเป็นแค่ทางเลือก ไม่ใช่สิ่งทดแทนทั้งหมด บางที Bitcoin อาจจะไม่ได้ถูกสร้างมา หรือไม่จำเป็นต้องมาแทนระบบการเงินเดิมทั้งหมดก็ได้ แต่มันอาจทำหน้าที่เป็นทางเลือกหนึ่งในการกระจายความเสี่ยง หรือเป็นส่วนหนึ่งในพอร์ตเพื่อรักษามูลค่า ควบคู่กับสินทรัพย์อื่น
เป็นแค่ทางเลือกหนึ่ง
ๆ ครับ แล้วก็ประเด็นเรื่องต้องมองระยะยาวหรือเปล่า อันนี้ผู้ที่เชื่อมั่นใน Bitcoin มักจะบอกว่า ความผันผวนที่เราเห็นเนี่ยเป็นแค่ระยะสั้น ต้องมองภาพยาวๆ ลองคิดมุมกลับ แทนที่จะดูกราฟ บี ที ซี ยู เอส ดี ลองดูกราฟ ยู เอส ดี บี ที ซี บ้าง อาจจะเห็นว่าระยะยาวค่าเงินดอลลาร์มันเสื่อมไปมากแค่ไหน เมื่อเทียบกับ Bitcoin
เป็นการเปลี่ยนมุมมองที่น่าสนใจค่ะ
ครับ และสุดท้ายสำหรับผู้ใช้งานบางกลุ่ม โดยเฉพาะคนที่อยู่ในประเทศที่ค่าเงินไม่มั่นคง หรือคนที่เชื่อในปรัชญาเดิมๆ เป้าหมายหลักอาจไม่ใช่การรวยเร็ว แต่เป็นการรักษามูลค่า คือปกป้องกำลังซื้อหรือความมั่งคั่งที่หามาได้ ไม่ให้มันหายไปเพราะเงินเฟ้อ
ค่ะ ฟังทั้งหมดแล้วก็พอจะสรุปได้ว่า Bitcoin เนี่ยถูกออกแบบมาด้วยเจตนาและกลไกที่ชัดเจนนะคะ เพื่อต่อต้านปัญหาเงินเฟ้อที่เกิดจากการสร้างเงินได้ไม่จำกัด แต่ในโลกความเป็นจริง พฤติกรรมราคาและบทบาทของมันยังซับซ้อน ผันผวน แล้วก็ได้รับอิทธิพลจากปัจจัยอื่น ๆ อีกมาก ทั้งเศรษฐกิจโดยรวม ความเชื่อมั่นของนักลงทุน แล้วก็กฎระเบียบที่ยังไม่แน่นอน
ใช่ครับ มันยังเป็นสินทรัพย์ที่ค่อนข้างใหม่นะครับ ถ้าเทียบกับประวัติศาสตร์การเงิน ยังอยู่ในช่วงพิสูจน์ตัวเอง ค้นหาราคาที่เหมาะสม บทบาทที่แท้จริงในระบบการเงินโลก การทำความเข้าใจมันจึงต้องอาศัยข้อมูลที่รอบด้าน เปิดรับมุมมองที่หลากหลาย แล้วก็สำคัญที่สุด การตัดสินใจใด ๆ ที่เกี่ยวกับมัน ต้องทำด้วยความระมัดระวัง และเข้าใจความเสี่ยงอย่างดีครับ
และบางทีนะคะ คุณค่าที่แท้จริงของ Bitcoin ในตอนนี้ อาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวเลขราคาที่วิ่งขึ้นลง หรือโค้ดที่ซับซ้อนเท่านั้น แต่อาจการเป็นการที่มันดำรงอยู่ แล้วก็ท้าทายให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับระบบการเงินที่เราคุ้นเคย ว่ามันดีที่สุดแล้วจริงหรือ และธรรมชาติที่แท้จริงของเงินคืออะไรกันแน่ เหมือนที่มีคนตั้งข้อสังเกตไว้น่าสนใจว่า การเกิดขึ้นของสินทรัพย์ทางเลือกเหล่านี้ อาจจะเป็นแรงกดดันให้ผู้คุมนโยบายต้องบริหารจัดการเงินตราสาธารณะให้ดีขึ้นก็เป็นได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามการพูดคุยเจาะลึกในวันนี้ค่ะ
ขอบคุณครับ